พี่หมอมาศคะ ช่วงเนี้ยหนูเป็นภูมิแพ้ค่ะ สั่งน้ำมูกทีนึงแล้วหูอื้อบ้านหมุนเลยเป็นอันตรายไหมคะ
อืม อืม ก็เป็นไปได้เพราะว่าเวลามันมีการตันของทางเดินหายใจ มันจะเชื่อมโยงกับรอยผ่านของช่องที่หูมาออกที่ตรงบริเวณลำคอด้วยเช่นเดียวกันเพราะบางครั้งเนี่ยการที่คัดแน่นจมูกเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการบวมของบริเวณโพรงจมูก ซึ่งก็จะไปอุดท่อที่เป็นทางเชื่อมระหว่างหูออกมาด้วยทำให้ลมเนี่ยมันก็จะไปตีเข้าไปในหู แล้วก็ในหูเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการทรงตัว เวียนหัวบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กัน แต่ก่อนอื่นที่เราจะคิดว่ามันไม่มีอะไรนะครับบางครั้งอาการเวียนหัวบ้านหมุนอาจจะเป็นอาการแสดงของโรคต่างๆ ที่อาจจะรุนแรงและอันตรายได้ยังไงก็ตามไปตรวจให้มั่นใจก่อนว่าไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าตรวจแล้วไม่มีอะไรก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะอาการเหล่านี้เนี่ยถ้าอาการภูมิแพ้ดีขึ้นคัดแน่นจมูกดีขึ้นนะครับอาการที่เกี่ยวข้องก็มักจะไม่ได้รุนแรงแล้วก็มักจะหายเองได้ครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับคนที่มีอาการแบบนี้บ่อยๆโดยที่หาสาเหตุอะไรไม่เจอหมอพบว่าส่วนใหญ่มักจะมีสาเหตุที่อธิบายได้นะครับอย่างเช่นในเรื่องของภาวะความเครียดฮอร์โมนของต่อมหมวกไตที่แปรปรวนอาจจะมีอาการอย่างนี้ได้นะครับรวมไปถึงการอดนอนนอนน้อยพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ดีหรือการขาดวิตามินหรือสารอาหารบางอย่างก็พบว่าส่งผลกับอาการเหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ